ยังไงคะแต่งตัวผิดธีมอ๋ออ๋อ
นี่เริ่มสัมภาษณ์หรือยัง
พี่ชอต
ดูรักมาก
พี่ชอต
เริ่มเริ่มอย่างนี้เลยเหรอ
มีอะไรจะมีอะไรจะบอกนักข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์เดี่ยวเลยนะ เอายังเอายังเอายัง
พี่ชอตในที่สุดก็ถึงกระบวนการที่จะ on air แล้วเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็มาบวงสรวงละครเรื่องดงดอกไม้นะคะ ก็ใกล้จะ on air เต็มทีแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็จะได้ได้ดูกันแล้วนะคะ ใจเกินไป ค่ะก็นิดนึงคือดงดอกไม้เป็นเป็นเรื่องราวของเมื่อก่อนนี้เรามักจะพูดว่าผู้หญิงเหมือนดอกไม้ค่ะพอพอผู้หญิงเหมือนดอกไม้ ก็เลยจะมีผู้ชายบางคนที่อยากจะเก็บดอกไม้เอาไว้ในคอลเลกชันของตัวเองจำนวนเยอะๆ เราก็เลยได้จะได้เห็นการต่อสู้ของดอกไม้ในวิถีทางต่างๆกัน มีทั้งคนที่เป็นเมียหลวงจดทะเบียนแล้ว พยายามจะดิ้นรนต่อสู้เพื่อจะแบบให้ชีวิตการแต่งงานยืนยาวต่อไปก็มี บ้างก็บ้างก็มาจากที่ทางหนึ่งแล้วก็อยากจะแบบตะเกียกตะกายอยากจะขึ้นมาอยู่บนที่สูงๆเคียงข้างผู้ชายคนนี้ก็มีเอ่อบ้างก็ใช้หน้าที่การงาน การทำงานหนักเพื่อแลกก็มีบ้างก็เป็นคนธรรมดาอยู่ดีๆก็ไม่ชอบก็เดินเข้ามาอยู่ในดงดอกไม้กับเขาด้วยก็มีก็มีการต่อสู้ของผู้หญิงต่างๆกันในที่สุดแล้วเรากำลังจะบอกว่าในทั้งหมดของการต่อสู้นั้นของรางวัลที่ได้มามันมีค่าคู่ควรจริงหรือเปล่า แค่ผู้ชายหล่อๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง
โดนด่าเลย
ค่ะก็เป็นบทประพันธ์ของคุณนันทนาวีรชนค่ะแล้วก็ออกมาเป็นเป็นละครที่เราได้ดูกัน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้พี่เอ็กซ์มีอะไรต่อไหมคะ
ผู้หญิงทุกคนมีค่าเกินกว่าจะเป็นดอกไม้คำโปรยของเราชัดเจนครับสำหรับดงดอกไม้
ก็คือคนที่มาเลือกก็คือ
เอ่อเป็นคนเลือกดอกไม้ชอบเด็ดชอบดม
แล้วก็ชอบขยี้ทิ้ง
พี่ขยับมาตรงกลางนิดนึงเป็นยังไงบ้างกับบทนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่เราจะต้องเป็น
ไกลตัวมากเลยอ่ะ
ก็ เรื่องนี้เป็นผู้ชายที่ชื่นชอบดอกไม้ครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ไม่รู้จักคำว่าพอทั้งเรื่องของอำนาจเรื่องของผู้หญิงโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงนี่ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับตัวละครที่ที่ผมได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ่อเรื่องนี้ถามว่าเล่นยากไหม
ตัวจริงไหม
ไม่เหมือนเลยครับพี่ชอตเรื่องนี้แบบทำการบ้านกับ เยอะมากเลยครับเพราะว่ามัน ค่อนข้าง contrast กับตัวจริงครับพี่ชอต
จ้ะ
แต่เรื่องนี้ก็ก็ถือว่าได้ได้ challenge ตัวเองเหมือนกันครับ เพราะว่าจะแตกต่างกับ character ทุกเรื่องที่ที่ตัวเองได้ได้เล่นมานะครับ เรื่องอื่นๆก็จะเป็นท่านประธานเอ่อ
ผู้ชายดี
ใจดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้นี่คือโอ้โหอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ ก็ถ้ามีแฮชแท็กก็ด่ากันเบาๆก็ได้นะครับ
แสดงว่ายากมากพอมาเล่นเป็นผู้ชายไม่ดีมันจะยากมาก
ขอบคุณครับ ยากไหมมันยากไหมครับพี่โอ
ไม่ยากหรอก
ไม่ยากนะพี่โอวันจำได้ว่าวันเปิดกล้องเนี่ยพี่โอพูดประโยคนึงว่า
Confirm
เออเล่นเป็นตัวเองอะครับ
เล่นเป็นตัวเองครับ จบครับผม
แล้วจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่เป็นอย่างนั้นครับ คือเอ่อความเป็นตัวละครของพงษ์ดนัยในในดงดอกไม้
ๆเป็นเป็นเป็นอย่างนั้นในยุคสมัยหนึ่ง
โอ้ย
ใช่
วันนี้แบบ
โอ้ย
เสือเสือเสือ
เอาไปถึงชีวิตจริงผมเลย
อ่ะพุทธมีอะไรจะปฏิเสธไหม
เคย เคยเคยเป็นช่วงหนึ่งของของชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราเห็นผู้หญิงเหมือนเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งที่ที่สวยแล้วเราก็รู้สึกว่าดอกไม้ที่สวยเมื่อเมื่ออยู่กับเราแล้วเนี่ยเราได้มันมาครอบครองแล้วคำว่าการมีค่าในตอนนั้นเนี่ยมันมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แต่พอผ่านเวลาไปเราก็รู้สึกว่าเราได้ได้ตกตะกอนอะไรบางอย่างหมายถึงในชีวิตจริงอะนะครับ ว่าถ้าเราเจอดอกไม้ที่ที่ดีที่เพียบพร้อมทุกอย่างแล้วเราก็ควรที่จะพอ แต่ว่าในละครมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นว่าคำว่าพอพงษ์ดนัยไม่เคยรู้จักชีวิตมันก็เลยเหมือนแบบ เจออะไรไม่รู้เยอะแยะมากเลยในเรื่องแล้วจุดจบมันจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ได้ติดตามสำหรับผู้ชายแบบเนี้ยครับผม
แล้วพอเราเล่นแล้วเราให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่กล้าให้เลยครับ พี่หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถามดอกไม้แล้วกัน
ให้
ให้ดูดีกว่าครับ
เออ
ให้พี่พุทธแนะนำ
เอาเราเราเราแนะนำตั้งแต่น้องชาย
อ่ะมา เอาดอกไม้
โอเค
ก่อนอ่ะอ่ะน้องชาย
น้องชายก่อน
อันนี้นี่น้องน้องชายน้องชาย
น้องชาย ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ เป็นพี่น้องเป็นพี่น้องกันในเรื่องครับ แต่ว่าก็คนละแม่แต่ว่าพ่อเดียวกัน
นิส
ก็คือนิวเล่นเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี
ไม่คือนิสัยเรา
เป็นคนดีใช่ไหม
ไม่บอกไม่ได้ครับเราก็ไปดูกันเองดีกว่าหมายถึงว่าเอ่อไปตัดสินกันเองว่าว่านิสัยเราจะตรงข้ามกันครับผมก็คืออย่างผมจะเป็นทนายครับในเรื่องก็จะเป็นคนที่เอ่อแน่วแน่มุ่งมั่นมากแล้วก็จะแบบไม่ชอบเลยเรื่องที่แบบเขาแบบทำอะไรผิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติละครพี่ไม่ค่อยมีคนดีอะ
<laughs> อุ้ยบอกอย่างนั้นเลยนะครับ
เบนซ์หรือเปล่าเบนซ์น่าจะเป็นคนดีดูจากสีชุด
ก็
อะไรจริงๆคือมันต่างกันมากมาพี่น้องอ่ะ
คือคนละขั้วกันเลยครับแต่ด้านนี้เขาอะไรที่เขาทำปุ๊บเราจะไม่ชอบเลยครับยิ่งแบบเหมือนเราเป็นแม่เราเป็นแบบเหมือนเมียน้อยอะครับเรายิ่งจะรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ผู้หญิงคนไหนเนี่ยไปเป็นแบบไปเป็นเมียน้อยคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะเตือนเขาไปเตือนทุกคนจนแบบมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารู้สึกดีด้วยแล้วเขาพยายามจะแบบเข้าไปหาพี่พุทธเราก็จะแบบเฮ้ยไปเข้าไปหาพงษ์ดนัย
เรามีเรามีเรามีดอกไม้อะไรกับเขาด้วยไหม
เรา เราก็มีดอกไม้ครับก็คือเหมือนว่าดอกไม้ดอกนี้คือเรารู้สึกว่าเราชอบเขาแล้วดอกไม้ดอกนี้กำลังจะแบบถูกเขาเด็ดไปเราก็จะพยายามแบบห้ามปรามไม่ให้เขาไปแบบเหมือนว่าด้วยความหวังดีแต่ก็แบบสุดท้ายเราก็แล้วแต่เขาครับ
แล้วพอดีได้ร่วมงานพี่พุทธนิวคิดว่าพี่พุทธก็เป็นเหมือนในตัวละครไหม
จริงๆเฮียไม่เหมือนครับ คือคือเฮียก็เป็นแบบคือเหมือนเฮียรู้มากกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วแบบนิสัยผู้ชายเป็นยังไงอะไรไง แล้วก็เขาสามารถทำออกมาได้ดีครับผม
ถ้าคุณไม่อยู่ตรงนี้อะ
ฮะ
อ่าสมมติพี่ไม่อยู่
ก็ <laughs> ก็เป็นพี่พูดอย่างเงี้ยครับดีแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวไปตัดสินกันเองครับในในละครดีกว่า
อันนี้มีดอกไม้ค่ะ
เชิญดอกไม้ทุกดอกค่ะ
มีกี่มีกี่ดอก
ฮะเชิญฮะ
แนะนำตัว
อันนี้
เราเด็กคนไหนไปบ้าง
อันนี้ดอกไม้ โอ้โห แสบตามากเลยฮะ ดอกไม้เชิญเลยครับ
ดอกไม้แสบตามากดอกนี้
ลิซ่าก็เป็นดอกหนึ่งใช่มาเชิญค่ะ ดอก ดอกดอก
เป็นดอกอะไร
ให้น้องก่อนเลย
ค่ะพวกเราก็เป็นแก๊งดอกไม้นะคะของเป็น girl group ของนายเป็น girl group ค่ะแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงแต่ละประเภทที่หลงเข้าไปอยู่ในดงดอกไม้ของผู้ชายคนหนึ่งที่เราคิดว่าเราเนี่ยแหละเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะอยู่เคียงข้างเขาทุกคนต่างมีเหตุผลตัวเองที่จะอยู่ข้างๆผู้ชายคนนี้หมดเลยแต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าพวกเราทั้งหมดกลายมาเป็นแข่งขันกันแล้วก็แย่งชิงกัน เพื่อผู้ชายเลย
ก็ในแต่ละดอกก็มี character ที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
character แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
เมียแรก
เมียแรกเมียแรก
ก็เป็นภรรยาคนแรกนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งแล้วก็เป็นเขาเรียกไงเป็นลูกคุณหนู ที่พอตอนหลังเราเหมือนตั้งสติได้แล้วเราก็รู้ว่าเราไม่ควรเสียเวลากับใครสักคนหนึ่งแล้วก็เราก็ move on แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากๆใช่ค่ะ
เป็นคนที่รอด
เป็นคนที่รอดที่เจอทางสว่าง
ภรรยาปัจจุบันค่ะ
ภรรยาปัจจุบันอันดับแรกเลยนะคะ เรื่องนี้ต้องเสียใจมากจริงๆค่ะที่ไม่ได้ love scene กับพี่พุฒเลยทำไมคะพี่ชอตคะ
ก็เป็นภรรยาแล้วเขาก็ไม่เสียเวลา love scene
ใช่พอเปิดตัวปุ๊บหย่า หนูก็งงเอ๊ะทำไมมาไปมาอันแรก
ไม่มีปูเรื่องให้เราเลย
ไม่ปูเรื่องอะไรเลยเขายื่นใบแบบใบหย่ามาให้เราเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ทวงสิทธิ์ความเป็นภรรยาหลวงนะคะ บอกว่าเราจดทะเบียนสมรสยังไงเราต้องแบบครอบครองสิทธิ์นั้นเอาไว้ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมี จุดที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงของตัวถิ่นสมรด้วยอะค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะแบบว่ายึดแค่กระดาษใบเดียว ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของคนคนนั้นยังไงต้องติดตามเพราะว่าอันนี้สนุกมากจริง
น้องบัวริน
ค่ะก็มิว
ทุกอย่างมันไม่เกี่ยว
มิวรับบทเป็นบัวรินนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ที่เรียกได้ว่าแซ่บที่สุดแล้วในบรรดาแบบดอกไม้ทั้งหมดทั้งมวลเพราะว่าเป็นคนที่มี love scene กับพี่พุฒเยอะที่สุดแล้วค่ะ ก็ถือเป็น character อีก character หนึ่งที่ท้าทายมิวมากเพราะว่ามิวไม่เคยเล่นบทอะไรแบบนี้เลย มาถึงก็แบบแซ่บแบบแซ่บสุดด้วยก็เป็นความท้าทายที่แปลกใหม่ดีแล้วก็รู้สึกสนุกกับบทนี้มาก
จริงในแก๊งนี้จะมีพิงกี้คนนะคะไม่ได้มา
มีพิงกี้ด้วย
เป็นดอกไม้อีกดอก
ใช่
ไม่ต้อง
พี่พิมพ์
อาเชิญค่ะงั้นถอยหลังไปเอาครอบครัวมา
ค่ะ
ครอบครัว
ครอบครัวครอบครัว
ค่ะ เดี๋ยวดอกไม้อีกดอกหนึ่ง
อ่ะดอกไม้อีกดอกหนึ่งเชิญค่ะ
ดอกไม้อีกดอกหนึ่งก็เป็นดอกไม้ที่หลงเข้ามาอยู่ในดงนี้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นดอกดอกไม้ที่ปลิวเข้ามา คือเป็นดอกไม้ที่แบบว่าไม่ได้แบบตั้งใจที่เราจะแบบเข้าไปอยู่ในดงนี้หรอก แต่ว่าชีวิตมันก็พาเราเข้ามาอยู่ในจุดจุดนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันค่ะว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีความตั้งมั่นมากๆว่าเราจะอยู่ในความดีความถูกต้องเนี่ยหลงเข้าไปในดงดอกไม้ได้ยังไง แล้วก็หลุดออกมาจากดงนี้ได้ยังไง ต้องคอยลุ้นกันค่ะ
เชิญค่ะต่อไปเป็นบรรดาครอบครัวทั้งหลายอะไรอะไรอะไรอ่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะเป็นใครเป็นอะไรกันบ้างคะ
เป็น
พี่ไก่ก่อน
เป็นกินจันทร์ค่ะ เป็นเมียน้อย ท่านสกลเป็นเป็นแม่เป็นแม่ของ พระเรศค่ะ เราสองคนเป็นคนดี
ครับวิ
ก็ เป็นภรรยาสองนะคะ ก็ เราสองคน แม่ลูกเป็นผู้ถูกกระทำกดขี่ข่มเหงแต่สมีมันถึงวันหนึ่งที่เราก็ต้องเรียกร้องสิทธิ์ของเราบ้าง ก็เป็นบทบาทกินจันทร์อีกบทบาทหนึ่งที่จริงๆไม่เคยได้เล่นแนวนี้เลยค่ะ ก็ชอบ
ภรรยาหลวงคือพี่ตุ๊กยานีเขานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ตุ๊กโอ้โห
ถึงกับหัวเราะ
คิดดูสิคะว่าเจอภรรยาหลวงแบบพี่ตุ๊กยานีอะค่ะ
แค่เห็นภาพ
เป็นยังไงล่ะ
แค่เห็นภาพก็รู้สึกว่ายอมแพ้แต่ชื่อ
แค่อ้าปากพูดก็แบบว่า ค่ะ ก็ดีค่ะ
พี่อ้นนะครับ
ครับผมเรื่องนี้ได้เป็นณรงค์นะครับ จริงๆแล้ววันนี้ดอกไม้ของผมไม่มานะครับ เป็นเมียเก่าผม แต่ว่าไปเป็นเมียใหม่ของคุณพุทธเขา แล้วก็ ขอพูดตรงนี้นิดนึงนะครับ ในฐานะที่มาเล่นเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งของการตัดสินใจก็คือมาจากนักแสดงที่เล่นกับผมนี่แหละครับ เพราะว่าผมว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เล่นกับเขามาก เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากครับ แล้วก็อยากให้ดูเรื่องนี้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการคิดถึงเขาได้อีกมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในมุมของพี่ชายก็รู้สึกว่าคิดถึงวันนี้ก็คิดถึงเขานะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับ ณรงค์เนี่ยสุภาพอ่อนโยนขี้อายพูดเพราะอ่อนน้อม ทั้งหมดนี้จะไม่เห็นในเรื่องนี้ ก็ไปดูครับอยากให้บอกว่าแต่ว่าจะไม่บอกว่าเล่นดีหรือร้ายเพราะว่า ในเรื่องเป็นผู้ชายเทาๆก็จริงแต่อยากให้รู้ว่าผู้ชายเทาๆก็มีหัวใจนะครับแล้วก็ไปตัดสินเอาเอง
ค่ะสำหรับเอ็มสายนะคะ ก็เป็นน้องสาวของพี่พุทธค่ะ เป็นน้องสาวแท้ๆ จากแม่ตุ๊กและอาหนิงค่ะ ก็เรียกว่า ดี เอ็น เอ ค่อนข้างจะตรงกัน ก็ bad boy อันนี้ก็ bad girl ค่ะ ก็คติประจำใจก็เหมือนกับว่า ตื่นมาแล้วอะวันนี้ฉันคิดคำด่าออกแล้ว ออกไปด่าคนเล่นดีกว่า เป็น fierce fierce ประมาณนึงค่ะ
ครับก็ รับบทเป็นหัสดินครับผมเป็นเพื่อนของพระเลศก็คือนิวครับผม ก็ในเรื่องก็เป็นเพื่อนของนิวครับเป็นสาย support ครับผม แล้วก็ สิ่งที่ทำให้เราไปพัวพันกับสวนดอกไม้ของเขาเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเริ่มต้นจากเรื่องของธุรกิจครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเรื่องของของอ่าความรัก อะไรอย่างนี้ครับผมก็อยากให้ทุกคนตามดูครับ
ดอกไม้กับเขานั่นแหละ
ว่าผมว่าเป็นคนดีก็ต้องมีรางวัลบ้างครับผม
ค่ะ
ครับต้นนนท์วงบุญครับรับบทเป็นพีรพลครับพีรพลจะเป็นตัวแทนของผู้ชายที่ต้องการอะไรแล้วต้องหาวิธีให้ได้มาซึ่ง อย่างนั้นฮะครับ
ดีแน่นอนเลยฟังก็รู้
เราติดตามแล้วกันครับเป็นสีสันในเรื่องครับ
เชิญพี่โอกับพี่นะคะ ผู้กำกับหน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่โอขาถ่ายทำไปนิดนึงจะได้ on air แล้ว
เกือบเสร็จแล้วครับเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวจริงๆครับประมาณ สี่ถึงห้า วันถ่ายครับหมดละ
เป็นไงบ้างคะกับการทำงานกับทีมนักแสดง
ก็ทุกคนทำงานตั้งใจมากครับสนุกเราก็สนุกสนานไปด้วยกันนะครับเราก็จะได้ดูอะไรที่มันเชื่อเฉือน กันแบบอืม
อย่างพอวันนี้ได้ on แล้วในแง่ตัวละครลับกับพิงกี้เราตัดออกยังไงบ้าง
คือจริงๆอ่ะเราเราไม่ได้ตัดออกเลย
เราไม่ได้ตัดออกเลย
เพราะว่าเราเจาะใน part ของพิงกี้ไปอ่ะจริงๆถือว่า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใช่
แล้วก็
ประมาณนั้น
ที่เหลือมันนิดหน่อยมันก็คือเป็นช่วงที่เราเราสามารถ
สามารถปรับบท
ใช่ปรับบทแก้ไขได้
ได้
แสดงว่ามันไม่กระทบกับภาพรวม
ใช่
ไม่กระทบเลยครับ
คือมันมีฉากที่ถ่ายเพิ่มเพื่อที่จะแบบ
ฉากไหนที่ยังไม่ครบอะครับ
คือจริงๆแล้วไอ้บางฉากที่มันยังแหว่งแหว่งอยู่อะไรเงี้ยครับมันสามารถปรับบทแล้วเอา dialogue นั้นนะครับ ให้ตัวละครอื่นได้ครับในการเล่าเรื่องเพราะฉะนั้นในแง่ของปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเลยไม่ได้ถูกเป็นปัญหาในการถ่ายทำแล้วก็สามารถแก้ไขได้หมดครับ
แสดงว่าจุดเริ่มต้นกับจุดจบมีแล้วแต่แค่ตรงกลางอาจจะขาดหายไปบ้างอันนี้เข้าใจถูก
น้อยมาก
น้อยแทบแทบไม่รู้สึกอ่ะไม่รู้สึกเลยอ่ะถ้าถ้าคนดู จะไม่รู้สึกเลยครับ
คือเหมือนว่าเราถ่ายตอนจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือฉากสำคัญน่ะถ่ายไปหมดแล้วที่ที่เราไม่ได้ถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นประโยคฉากเดินเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งเรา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 
ปรับได้
ปรับบทกันให้อ่ะคนอื่นคนอื่น
พูดแทนอะไร
แทนได้
แสดงว่ากลมกล่อม
ก็จริงๆก็ได้ทุกอย่างที่ที่ต้องการครับเรียกว่าไง
หมายถึงว่า draft จบก็คือเราได้มองดู final แล้วไหมคะ draft สุดท้ายของ
draft สุดท้ายคือจริงๆตอนตอนตอนอาจจะให้พี่ชอตเล่าแล้วกัน
ชอตละเชิญครับ
คือคือโดยโดยบทที่เขียนไว้อะค่ะก็ตัวละครตัวเนี้ยของพิงกี้เขาก็จะมีจุดจบของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เราก็ถ่ายไป มันเหลือแต่แบบนิดนึงซึ่งแก้ไขได้อันนี้ละกันไม่ไม่อยาก spoil เนอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็น
เออเดี๋ยวมันรู้
spoil ละครไป
มันกลายเป็นจุดจบของตัวละครไงเออ
ค่ะค่ะ
แสดงว่าเป็นไปตามบทประพันธ์ไม่ได้แบบว่าตายตายกลางเรื่องเลยเหมือนที่เคยใช้
เอ่อจากจากบทประพันธ์เดิมอะค่ะเราก็มีการขยับอยู่แล้วโดยธรรมชาติปกติของการทำบทอะนะคะดังนั้นโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเคลื่อนจากในในบทประพันธ์นิดหน่อยอยู่แล้วโดยโดยบทที่เราทำเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเราสามารถจะเดินเส้นเนี้ยไปได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อยู่แล้ว
กี้ยังเป็นเส้นหลักของเรื่อง
เป็นค่ะ
ก็คือยังโดนเด็ดดอกไม้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ ดูตอนสองตอนแรกก็จะเห็นเลยค่ะ ว่าผู้หญิงทุกคนก็จะมีบทเด่นของในส่วนใน part ของตัวเองหมดเลย
พี่ชอตฝากจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ
พี่เอฝากแล้วกันค่ะ เอาฝากสุดท้ายมักจะเป็นเพราะพี่จำวันอะไรไม่ค่อยได้
เอาพระเอกจำวันได้ไหมเอาพระเอกจำวันได้ไหม
จำอย่างเดียว
พอมีเรื่องพอมีเรื่องตัวเลข
ครับก็ สำหรับดงดอกไม้ครับก็เดี๋ยวจะได้ติดตามชมกันแล้วนะครับปลายเดือนนี้ครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ
ทุกวัน
ทุกวันจันทร์อังคารครับสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับก็ฝากแล้วกันครับสำหรับดงดอกไม้ต้องบอกว่า ในยุคปัจจุบันเนาะ บางคนอาจจะพูดว่าแบบเฮ้ยผู้ชายผู้หญิงเท่าเทียมกันผมว่าในบางเรื่องครับแต่ในบางเรื่องเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงผมว่ามันยังมีคุณค่าอยู่ก็อยากจะให้ดูละครไปแล้วก็ย้อนกลับมาทบทวนแล้วก็เอ่อ เปลี่ยนค่านิยมบางอย่างนะครับผมว่าผู้หญิงทุกคนมีค่ามากกว่าจะเป็นแค่ผู้หญิงในคอลเลกชันของผู้ชายคนใดคนหนึ่งครับ
โอเค
อ่ะใครต่อ
หมดแล้ว
Welcome to Star Society.